วะ ให้โอนเข้าไปอีกแสน200,000อะไรเงี้ย แล้วไหนเขาบอกว่าไงทำไงต่อ
เขาโทรมาอีก10 นาที
เปิดรับโทรศัพท์ด้วยนะ10 นาทีอะชมพู่ ฮัลโหลแม่คุยอยู่ เรียบร้อย รับแล้วครับครับกำลังคุยสรุปแค่บูโรไอ้นั้นผ่าน statement ผู้ผ่าน6 ล้านกว่าผ่านแล้วก็เดี๋ยวเขาอีก10 นาทีโทรมาแม่ เขาตรวจสอบแล้ว ครับครับแล้วผมก็บอกเขาไปอย่างนี้เดี๋ยวพี่มิจฉาชีพมันเยอะผมขอเช็คตัวตนก่อนให้รหัสมา <laughs> ต้องเช็ค ผม ผมผม ผมเคยเจอไปแล้วไงผมเคยเจอที่ว่าดีน้องพีมันฉลาดอ่ะไอ้ที่ว่าอดแอปไม่ได้แล้วไปกดไม่ได้ครับอะไรครับอะไรผมก็เรื่องประกันสังคมสรรพากรอะไรเงี้ยแม่งเข้ามาถูกที่ถูกทางเกือบไปวันนั้นนะก็เลยเข็ดไม่เอาแล้วตรวจสอบหมดทุกอย่างตอนเนี้ย โอเคเดี๋ยวเขาจบมาอีก10 นาทีแม่ เช็คไปแล้ว6 ล้านกว่า6 เดือนนะหมุนก็หมุนกันไปหมุนกันมาก็บอกแล้วผมก็โยนโยนโยนไปมันนะ โอเค ก็ผมเป็นบูโรป่ะยังไม่รู้ให้เขาเช็คผู้เอาผู้ก่อนแม่ตอนนี้ต้องปั้นผู้